น้องหนึ่ง
สวยเนาะ
ปิดได้นะมัน
ปิดได้นะตัว
ปิดเถอะ
อ๋อ
ทีนี้โฟกัส คนเล่นในบ้านเดียวเนาะ ซ้ายวอร์ดัสเหลือ3นะ
อืม
หลังกำแพงยังอยู่ปะโถ
ไม่รู้หนังมวยแล้วนะ
โฟกัส
เดินมา
ที่หน้าโทรหนึ่ง
หลังกำแพง
เข้ามาปีเข้ามา กูเนียนอยู่
โทนี้อยู่นะ พี่โดน
หมด
ต่อได้ไหม
สวยน้อง
สวย
พี่ขอกูอีกแล้ว
กูอีกแล้ว
พี่คงไม่รู้หรอว่าตัวบนมีอ่ะ
กูรู้ว่าตัวบนมีแต่มึงบอกว่ามึงจะเล่นกับมันกูคิดมันลงไปแล้วเว้ย
อ๋อ
เออกูคิดว่ามันโดดลงไปแล้ว
ผมอะไปเล่นกับมันคือผมได้ปืนแล้วไปเอามันเว้ย
เออนั่นแหละที่กูคิดอ่ะ คิดมันจะโฟกัสที่มึงเล่นกับมันกูคิดมันโดดลงไปข้างล่างแล้ว
มันไม่เอาผมไง
กูคนที่ดวงซวยไง แล้วบันไดเฮียนั่นด็อกแล้วกูจะแอบตรงหลังบันไดใช่ปะ เหมือนแม่งมีเนินล่องหนอยู่อีกเนินนึง
ผมไม่ได้โดดต่อยด้วยนะเว้ยทำไมมันไม่ได้ยินผม
ยิงกูอีกมั้ง
ทำมิ่งยิงเปล่า
อย่างคมอ่ะทอมมี่
จริงเพื่อนเบอร์ เนี่ยบอกกับเบียร์อยู่นะ
แล้วทำไมอีกตัวหนึ่งกูยังไม่ได้คิววะ
วิ่งข้ามตึกแดงคือน็อกเนี่ยจุดเดียวเท่านั้น
ฮะ ไม่ทำไมอีกตัวหนึ่งกูยังไม่ได้คิววะ
ไม่รู้ ใช่เหรอ
เฮ้ย กูโดนใครลัดเนี่ย
ลา
ทำไมกูมีคิวเดียวอะ
อ๋อพี่ยิงกี่ตัว
ตัวนี้กูก็ยิงน็อก
เออว่ะใช่
ข้างกำแพงอะ
ทำไมพี่ไม่ได้อ่ะ
กูโดนใครลัดเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ใช่มันแน่ๆอ่ะนี่ได้กี่คิวอ่ะ
สอง
อันหนึ่งนะ
อ๋อเฮีย
คนอย่างนี้มันแปลกๆนะ
เฮ้ย มันก็
เออมีคนร้ายกูไปเว้ย บ้านบนมีคนลงไปแล้ว
อ๋อ
โอ้โหโคตรแสบอ่ะ
<laughs> เฮีย อืม
ใครวะได้ดูชื่อด้วย
ไม่ดูอ่ะ
เคนนี่รัสเมื่อกี้เห็นคิวฟีด คนดูบอกแล้วคนดูผมเทพ อุ้ยคาหรือเคสดีวะ
เฮ้ยมีคนขับไปแล้วนะ
ไม่มีแต่รถใช่ไหม
มีคนขับไปนะ บ้านที่กูมา
โอเคเก็บรถกัน ไม่เอาแต่รถผมอีก
ลายนั้นมันสวยเออลายนั้นมันก็สวยอยู่นะ
มึงจะอัพ
ให้หลังเรามาแล้วเดิน ตรงนี้มา
โอเค มึงอัพนะโหมึงหลุมได้ว่าสุดหล่อมันไกลตรงไหนเนาะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ในหลุมเหรองั้นเราเข้าหลุมไหม
มาส้มกู ยังไม่ต้องรีบมอนเล่นนี่น่ะ
โอเค
มี
เฮ้ยเสียง
สมองหนึ่งระเบิด
คนเหมือน
ใครมันมาเดินอะไรเนี่ยจะบอกนะเกมบั๊กอะ
หนึ่งนะ ได้บ้านนี้
โอ้โหชัดเลยเกมบั๊ก
ไอ้คนขับรถมาเหมือนจะมาหน้าพี่เลยวะ ไอ้มาส้มขับมาตรงนี้ตัวหนึ่ง
เฮดยิงโดนได้หรอ
โดน มาแตกมาแตก
คุณสามไอมอนเอาปะ
กูมีเสียปะ
ไม่เอา
เห็นเพื่อนเขาป่ะเขาอยู่ไหนกันวะ
ไม่เห็นเห็นแค่รถ
กูวิ่งเนียนไปได้ป่ะมึงว่า
แล้วก็ตัวเดียว
โหพี่
ส่องทางนี้หน่อยดิ
ได้มันสนใจผมอยู่ แต่ก็ระวังอ่ะ ไม่รู้ว่าใครอ่ะมันยิงปืนอะไรใส่กูวะเนี่ยให้เข้าหัวด้วย
ไม่ทำวิ่งไปครับ เดินมา
เคโอจีป่ะ
สวย
ไม่มาปะ
ไม่มา
เหมือนจะไม่ได้ซ้อมนะ
น่าจะพัก
เพื่อนเขาไม่มีรถจอดเลยตรงนี้โซนนี้ โอ้ยกูเห็นละตัวหนึ่งวิ่งอยู่
บ้านอะไรเหรอ
ไม่บ้านเนิน มันเห็นกูเหรอวะ
ให้ตัวนี้ยิงเรียกอะ
ปะ มาร์คสี่ให้หน่อย
โคตร timing เลย มาวิ่งมาหน้าพี่ละเหมือนจะได้ฟรีวะ เฮ้ยเนินพอดีอีก
สักพักบายเองสมังอะ
ไม่หรอกน้อง เฮ้ยโอ้โห timing เนิน โอ้ย
ไม่ได้
โอ้กูยิงแพ้
เหี้ย
มีตัวบนนี่ใช่
เหี้ย
เฮ้ยกูขึ้นเนินมันหมดแล้วไอ้สัตว์โคตรลาบเลยว่ะ
ไอมอนไปเข้าโกดังเลยว่ะ
เขาครบแล้วนะ มันยิงไม่ได้เนี่ย
รวมก็ได้นะ
ลองตึกแดงอะมัน
อืมเนี่ยเหรอเฮ้ยรถมาแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัส
ไม่โทรไม่ต้อง รถมาออกเลย
คนมันทิ่มเยอะอะวงอะ
เดี๋ยวผมมาเล่นด้วยกันดีกว่าคนน้อยแล้ว ไม่เสียฟรี
ไม่กูให้มึงเล่นไปเลยไง
อยากยิงอ่ะ เฮ้ยรถขับมาเข้าแอลเพื่อน
เห็นละ
ข้างบนลงมา
มาไอมอน
รถขับมา
ขวามา มันปิดจากล่างได้นะเจ็บมาก โอ้รอด รอดแล้ว
มาแล้วเหอะ สวยซ้ำเลย สวย นี่ตี้ไข่อ่ะของซัน
ตีมัวตีมัว
กลับประเทศเลย
กูเล่นบ้านล่างนะเดี๋ยว
เออ ลงทุนเยอะเหรอ
เยอะมากอ่ะเฮียกูจะได้อุ้ย
ชุบกูได้
ตายมัน
ไม่ได้ไม่ได้
กูว่าแล้วต้องยิงกู มุมนี้ก็ได้
โฟกัสวงนะจะเปลี่ยนนะ เฟสสี่นะ ส่งนำมวยด้วย
รับหลัง หลังมาแน่มานู่นมานี่อ่ะ
ไอ้มอนขับออกซ้ายไปรับเหลืองไป
ไปที่มาร์คส้มก็ได้นะ เออคิดเหมือนกันเลยดู
ขับออกซ้ายหมู่กรอบยังไม่มีคนตอนนี้รีบไปเลย
เดี๋ยว
มึงเอาบนซ้ายไปเลยมั้ง
ไปถึงแล้วมึงทำเสียงเลยนะ
เดี๋ยวละ
ถ้ามึงเจอเราเจอคนหนึ่งอะที่หนามวยอะ
ระวังหนามวยไปอาจจะเจอนะ เมื่ออาจจะต้องไฟนะมันถ้าเจอกดดัน
เห็นแล้วผมเหินไปเลย
เออ บีบแต่ด้วยไอ้เหี้ย
แล้วกูตายไง
ลงมา
เอามาลองฮะ
ไม่ตาย <laughs> เข้าล็อกโคตรเท่เลย
โคตรเจ็บอ่ะ
ไม่เป็นไรโฟกัส
คุ้มแล้วเพื่อน
เรื่องคนละบ้านได้นะเว้ย นี่เล่นแค่โซนนี้ก็ได้มันโดนเน็ตน้อย มันหาสติลคิวน้องปล่อยตัวในเมืองไปเลย
กูไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า
เจนมีคนเข้าเอ้ยบักเยี่ยมมาเพื่อน
รอรถมามีคนที่มา
เลย
เลยทีมหนามวย
เฮ้ยเวอร์
ไอ้คันนี้
มึงรอยิงดิ
ที่หมูกรอบ
ขึ้นมาก่อน
หมูกรอบนะ
แหลกอะไรวะกูย้ายบ้านเล่นก่อน
คันนี้ทิมไปใครไม่รู้นะ
ทาแป้งก่อน
รถระเบิดอ่ะ มันนั่นบีบมัน
เขายังมาช็อตไอ้มัน สมองเต็มเลยมาร์กเหลือง
มันเหลืองเหรอ
มอนมึงโฟกัสมักเหลือง
มาเดินมาเดิน
มาแล้ว ขับรถด้วย
มาน็อกปิดหัว
มันต้องยิงเลยอ่ะ
ออกมาแล้ว มึงชิดโซนซ้ายยิงฟรีมัน มีขับรถมาด้วย
จอดเนินจอดเนิน
ยิงไปเลย ดูมันเขาฮะ
รถระเบิด เปลี่ยนไปเป็นตัวมา
โทรเล่นอีกบ้านหนึ่งมุมก็สวยนะ
สโมองขึ้นอ่ะนะบนเขาอ่ะ
กูเน็ตตีนี่แบบ
มาแล้วนะ
บนเขาขับรถ
บนเขาจะเตรียมลงแล้ว
จีจีปะ
มันมึงโฟกัสบนเขาซ้าย
ต้องไหนวะเอาให้แล้ว
มันยังอยู่ในวงได้ เพื่อนอยู่เนิน
บนเขาอ่ะบนเขาวาวนะ วาวอ่ะอีทูนาย
ไอ้ว่ามึง
มาดูสิด้วย
ส่งสายกูได้ปะกูจะขึ้นไปตบบนเขาเนี่ย
มันจะไม่โดนหลังอย่างนั้นกูส่งได้นะ
ส่งได้อยู่ตอนนี้
ส่งดิส่งดิกูจะขึ้นไปเล่นละ
หนามมวยมันโฟกัสกันอยู่วะ โทษแต่ระวังนะหนามมวยข้างบนมันฟรีอยู่เนาะ
มองกูมองดิ
มองอยู่มองอยู่ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยล่าสุด
ชิดโทตัวหนึ่ง เนินใกล้อะมีตัวหนึ่ง
มองอยู่
รอดูก่อน กลับเดี๋ยว
วงไอ้มอนมอนมึงอย่าไปอีกบ้านได้นะ
มันดูหน่อยกลับแบบ
เอาหนึ่งรออยู่อยู่
ตายข้างบนตาย
มันตายปะ
อีทูนายอีทูนายตายหมดนะเหลือวอ
ไปวิ่งลงมอนเต็มเลย
วิ่งลงแล้ว
กดไหมน้อง
เฮ้ยไม่น็อก
มอนชิดมึงอะเจ็บมาก
อีกตัวหนึง
น้องหนึ่ง
มีตัว
หลังกำแพง
ใช้ได้ละ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ผมไม่ทำโมกด้วย กูจะเน็ตนะ
เน็ต
เออ
เน็ตเลยเน็ตเลย มึงอย่าไปหลังได้นะมอน
ข้างบนสองคนนะ
รออย่าไปหลังได้
กูดักหนำมวย
น้องหนึ่ง
ไปเล่นหลังสองชั้นมอน ระวังเนิน เข้าฝั่งหน้าหลังไว้ได้ เออ ที่มานะ
น้องหนึ่ง
สวยนะ
ปิดได้นะมัน
ปิดได้นะตัว
ปิดเถอะ
อ่ะ
อ๋อ
ทีนี้โฟกัส คนเล่นในบ้านเดียวนะ ซ้ายวอร์ดัสเหลือ3นะ
อืม
หลังกำแพงยังอยู่ปะโถ
ไม่รู้หนังมวยแล้วเนาะ
เดินมา
โฟกัส
ที่หน้า
หากู
หลังกำแพง
ตัวหนึ่ง
เข้ามาปีนเข้ามา กูเนียนอยู่
ชิโทนี้อยู่นะ
ติด
เอาเจ็บมาก
สวย
สวยรอมัน รอปาดก่อน สวยเนาะ
1-1วัน
1-1ไหว
มึงออกไปหลังบ้านดิเดี๋ยวโดนระเบิด รีเซ็ตเรื่องก่อน
อยู่นี่ก็ได้แล้ว
พวกมึงอะ
รู้นะมันเขาอยู่ชั้น2
เดี๋ยวหนึ่ง
วงมึง
มาแล้ว
เล่นเลย
เดือดแล้ว
ปั๊มได้ไม่ต้องรีบ ให้มันท้าต่อยป่ะ
ไม่ต้องท้าไม่ต้องท้าเล่นไปเลย
ยิงกับมันดิ
เป็นคนอะหลังกำแพงมีอะไรปาไปดิ
ไม่หรอกกำแพงในบ้าน
หลังกำแพงพี่หลังกำแพง
หลังกำแพง
เพิ่งมา
น้องกูโดดยิง
ดีเชี่ย
น้องกูโดดยิง
ไอ้ภู
ใช่เหรอ
เฮียยิงสามชาเลยนี่ภูเฮียยิงสามชา